เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ซอยเบทคุณผู้ชมอยู่เกม CaishenWins แปะนรกงกสตางค์นั่นเองคุณผู้ชมมาวันนี้เรามาซื้อกันดีกว่า <laughs> หนึ่งร้อยจัดมาวัยรุ่น นะมีโอกาสแก้ตัวสี่รอบว่ะนะ มา ขอแบบเน้นๆได้ปะล่ะนะช่องกว้างใหญ่ขนาดนี้นะ ช่องกว้างใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ช่องกว้างขนาดนี้ บอดไปดินะไม่ยอมว่ะนะพี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอมนะไป ว่าไงวัยรุ่นมาครับนะ ข้างล่างก่อนแล้วกันนะ เน้นๆว่าจะมีโอกาสไหมเออเออหยุดนะไปนะช่องเล็กลงแล้วนะเล็กลงเรื่อยๆผมนี่อย่างชอบนะเออเขียวๆแบบนั้นแหละนะ ช่องตั้งกว้างก็เขียวๆแบบนั้นแหละจัดไปวัยรุ่นเอออย่าหยุดตรงนี้โอ้โห <coughs> โอ้ย เออมาไอนะจังหวะนี้ I love you จุกรู <laughs> โอ้แม่นกเขากรูจุกจุกรู <laughs> มา ลงเขียวๆแบบนี้ก็จัดไปต่อดีครับนะ คูณสิบไปแล้วโอ้มาหยุดอะไรตรงนี้ล่ะพี่โอ้ช่องมีตรงกว้าง โอ้บอดไปนะ ว่ายังไงล่ะเออ ยังไง โอ้โหนะวืดไป โอ้โหมาคูณแปดมาครับนะ โอ้โหวืดยาวๆสาวได้สาวเอาเอาข้างบนบ้างว่ะนะข้างบนก่อนแล้วกัน นะข้างล่างแม่งอย่างวืด <laughs> ข้างบนวืดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> มา เออไปดินะช่องแคบลงแล้วนะ ผมได้อย่างชอบนะช่องแคบๆเนี่ยบายแคบลงไปอีกนะเออแคบลงไปแคบลงไปนะ นะเออฝันว่าจะจัดเต็มแม็กซ์สักทีนะ ไป โอ้โหนั่นแหละสวยงามนะคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายว่ะ นะ อย่านะเออโอ้โหสวยนะสูงสุดไปเลยนะอยู่ที่ข้างล่างแล้วตอนนี้ เออไปดินะจัดไปดิจัดไปดิ เสียว โอ้โหระทึกจัดนะคุณผู้ชมตอนนี้ใจเต้นแบบตุมตามตึกตักตึกตักเอ้ยอย่านะโอ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว นะช่องเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนั่นแหละสวยงามชมสวยว่ะนะไปต่อนะชม มาขอแบบอย่านะอย่าหยุดตรงนี้ไม่อ่ะอ่ะเฮือ อ่ะเฮือ โอ้โหช่องตั้งกว้างคุณผู้ชมโอ้โหห้าเลยวะ มาคุณผู้ชม มาลุ้นกัน มา เฮ้ยอย่าโอ้โหนะมันหวาดเสียวเหลือเกินนะคุณผู้ชม ไปนะข้างบนเนี่ยมันพอได้แต่ข้างล่างนี่มันหนาจริงๆนะ โอ้โหช่องนิดเดียวก็ยังไปลงได้ ไปครั้งสุดท้ายของข้างบน ยังไงยังไงเออเต็มแม็กไปดินะข้างล่างมานะเอ้ยเดี๋ยวโอ้ my god กดผิด <laughs> กดผิด ผมจะกดข้างล่างคุณผู้ชมโอ้โห my god นะ โอ้ไปนะโอ้โหเดี๋ยว no combo เลยเหรอวืดรัวๆ เฮ้ย มันจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ โอ้โหผู้ชมเกือบไป นะเกือบไม่ได้อะไร <laughs> นะปกติก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนี่หว่า เอ้ยคุณผู้ชมโอ้โหไม่เต็มแม็กเลยนะกดผิดว่ะนะโอ้โห sorry เลยไป ครับ วายมาแล้ว วายยังไง วายยังไงเออเอาฉิงเข้าไปนะคุณผู้ชม มาก้อนโตมาหกสิบบาท <laughs> โอ้วืดเฉยเลยคุณผู้ชม มากดผิดเฉยเลยเนาะโอ้โห เออประทัดมาครับนะ ไปต่อนะมันเปิดเทอร์โบตอนหมุนไม่ได้วันนี้ ไป ไปต่อนะกดผิดเฉยเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห มาครับ เออเจมา แม่ไม่น่ากดผิดเลย <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมอดเลยนะเมื่อกี้อุตส่าห์จะลุ้นยาวๆลั่นไปกดข้างล่างโอ้โหเริ่มเกมเฉยเลยนะ จบไปนะยี่สิบรอบได้มาร้อยยี่สิบกำไรยี่สิบบาทว่ะนะคุณผู้ชมมา ไปครับ มา ไปวัยรุ่น นะคุณผู้ชมจังหวะนี้ ไม่ลงดำก็พอนะลงเขียวอย่างเดียวขอเขียวเขียว ขอเขียวเขียวนะพอดีเราสายเขียวไง <laughs> สายเขียวไม่ลงดำนะ อะไรวะเอ้ยอย่า <laughs> วืดไปนะ <laughs> มาคุณผู้ชม มาไปต่อนะคุณผู้ชมยาวๆ เออคุณผู้ชมโหมาไปต่อนะ หมุนไปหมุนให้ได้ดิบได้ดีจัดไปโอ้โหกี่นาทีแล้วเนี่ยห้าคลิปนี่เกือบหกนาทีแล้วนะคุณผู้ชมอย่านะเอ้ยเกือบไปนะ โอ้โห เอออย่าโอ้ยเสียว มันเสียวละมันแต่ช่องมันเล็กลงแล้วช่องมันเล็กลงแล้วนะ เออเขียวๆจัดไปนะ นั่นแหละ ช่องไปเล็กลงแล้วนะเออเน้นๆนะแน่นไปนะ มาว่ามาหกนาทีที่เหลือ เออแคบลงไปแคบลงไปกว่านี้ เออเขียวๆว่ะนะมากว้างๆแบบนี้ผมและชอบนะ เออเนี่ยแหละให้มันเขียวๆกว้างๆแบบนี้นะไป ตอนนี้โอ้โหเอออย่านะอย่าหยุดตรงนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ไม่เต็มสักทีนะยี่สิบโอ้โหยากเย็นเหลือเกินนะคุณผู้ชม ฮะมา โอ้ยนะคุณผู้ชม เฮ้ยบอดเลยเหรอโอ้โหครั้งแรกมาวืดเลยโอ้โห มาครั้งสุดท้ายโอ้โหคุณผู้ชม นะ ไปขอเขียวๆโอ้โห เออ ไปต่อนะ เออเขียวๆแบบนี้แหละนะใช่เลยนะ ช่องอุตส่าห์แคบไปแล้วนะ ช่องอุตส่าห์แคบลงไปละยังไปลงอีกนะช่องเล็กนิดเดียว <laughs> เออแคบลงไปนะได้แน่ได้แน่อันนี้ไปถึงยี่สิบแน่นอนนะไป ไปครับนะ เออเข้าไปนะมาลุ้นข้างล่างกันนะ เอ้ยอย่านะโอ้ยเกือบแล้วโอ้แคบลงไปนะแคบลงไป แคบลงไปกว่านี้อย่าอย่านะ <laughs> อย่านะมาคุณผู้ชม โอ้โหแล้วดันคูณเยอะซะด้วยกว่าจะถึงยี่สิบคุณผู้ชมจะเยอะไปไหน มาโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น เออแคบลงไปอีกนะคุณผู้ชมตอนนี้ขนลุกหมดแล้ว <laughs> ขนลุกหมดแล้ว เออแคบลงไปนะโอ้โหมา finally ว่ะครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายอย่านะอย่านะ <laughs> เอาว่ะสวยจัดมายี่สิบคูณยี่สิบโอ้โหจะพลิกกระดานได้ไหมคุณผู้ชมมา ไป เออสวยครับนะ มาดูพลิกกระดานได้ปะเนี่ยโอ้โหแทบจะหมดตัว นะคุณผู้ชม คอมโบอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห มาไป เออกบว่ะสวย A เหรอ A เหรอโอ้ยสิบโอ้โหคิวได้อยู่สิบช่องสามมาปะล่ะโอ้โหนะคุณผู้ชมก้อนโตไปดินะร้อยหนึ่งมาคุณผู้ชมเก็บก่อนร้อยแรก ไป เออ คอมโบมายาวๆโอ้โหไม่มา <laughs> มา เป็นไงยี่สิบคูณยี่สิบไปดินะ โอ้โหเป็นไง โอ้โหวืดรัวๆ <laughs> เอ้ยแปะมาสวยครับนะจังหวะนี้โอ้โหแต่ไม่มีตัวเหมือนเลย โอ้โห โอ้โหเก็บก่อนนะร้อยที่สองคุณผู้ชมนะจังหวะนี้รอดปะเนี่ย จะรอดปะเนี่ยฮะคุณผู้ชม <laughs> ไป เออเคมาสวยครับเจช่องแรกมาปะล่ะโอ้โหเจช่องแรกไม่มาดิคุณผู้ชม เออ โอ้โหมันบอดอะช่องสองมันเน่าเกินนะคุณผู้ชม โอ้เขามีตั้งหลายช่องนั้นมาแค่สองตัวโอ้โหผู้ชมโอ้โหยังวืด โอ้โหซองแดงมานะ โอ้โหไม่มี combo เลย โอ้โห combo ไปไหนเนี่ยฮะคุณผู้ชมผมถามจริง ดูดิ โอ้โหเกมแม่งไม่เกมแม่งไม่ออก combo มาเลย <laughs> นะ โอ้โหดูดิครั้งสุดท้ายก็ยังไม่มี โอ้โหเกมไม่มี combo เลยสามร้อยสี่สิบสี่ครับนะคุณผู้ชม จบไปนะพอดีกว่า <laughs> เกมแม่งเกลือจัดนะคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะกลุ่ม Telegram นะกลุ่มพูดคุย Bonus Time นะคุณผู้ชม add ไลน์เข้ามาก่อนนะ เข้ามาให้ครบห้าสิบคนนะเอาเจอกันใหม่ bye